ทำอะไรมาไหม ฮะ
ห่อข้าวต้ม
หอยไข่
ห่อให้ใครกินก็ใครอยากกินก็กิน
นี่แน่ เยอะแยะไปหมดเลย
เยอะแยะไปหมดเลย มองยังไม่สวย
อุ้ยร้อนร้อนร้อน
มันสุกหรือยังอะสุกก็เอาออกเลยได้ใส่ใหม่สักหัว
นั่นดิสุกหรือยัง
แกะดูสิลูก ของมึงอยู่
ว้าว
ของมึงอยู่บนบนน่ะ
ว้าว แหลมเลย และนี่น้ำผัดหมี่โคราช
แหลมไหมแหลมไหม
เมื่อเย็นวันนี้
เอามาแกะสักอันนี้ข้าวต้มอ่ะ